ครับผม ซี อี โอ บริษัท Innova Health ครับ เราเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมแบบครบวงจร One Stop Service ในมาตรฐานระดับสากลครับ ตัวผมเองเนี่ยครับเป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผมก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารเสริม สารสกัดแล้วก็สมุนไพร ผมมีประสบการณ์ในวงการนี้นะครับมามากกว่า สิบ ปี ซึ่งในตอนที่เริ่มต้นนะครับ การที่เราจะทำแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเนี่ยมันใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะมาก และขั้นต่ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งแน่นอนครับ การที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะครับ เพราะต้องสต็อกสินค้าในปริมาณที่มาก เสี่ยงกับการที่สินค้าจะหมดอายุอีก และจะต้องมีในส่วนของค่า marketing อีก ซึ่งแนวคิดตรงนี้แหละครับ ผมใช้หลักการคิดง่ายๆเลยคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา มันเลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของ Innova Health ขึ้นมา ก็คือรับผลิตอาหารเสริมขั้นต่ำน้อย เริ่มต้น สามร้อย ขวดครับ ซึ่งการเริ่มต้นในการสร้างแบรนด์ที่ Innova Health ครับ เราใช้เงินลงทุนเพียงหลักหมื่นเท่านั้น คือผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่าก้าวแรกในการทำธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นรากฐานความมั่นคงในการประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต ที่ Innova Health ของเรานะครับ เรามีการให้คำปรึกษาในทุกๆขั้นตอน เราให้บริการแบบ one stop service ครับ คือลูกค้าเข้ามาที่บริษัทเนี่ย ลูกค้าสามารถที่จะสร้างแบรนด์ออกไปขายได้เลย เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา เรามีเรื่องของการพัฒนาสูตร การขึ้นทะเบียน อย. ออกแบบแพคเกจจิ้ง แล้วก็ผลิตในระดับมาตรฐานสากล และนี่แหละครับ เป็นการเพิ่มโอกาสและลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ ซึ่งจากวันนั้นจนวันนี้ครับ เรามีลูกค้าหลายเจ้าเลยนะครับ ที่เริ่มต้นสร้างแบรนด์ขั้นต่ำ และปัจจุบันนี้มียอดขายต่อปีเป็นหลักหลายร้อยล้านบาท และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีลูกค้าอีกเกือบพันแบรนด์ครับ ที่มั่นใจใน Innova Health และที่สำคัญครับ ในปัจจุบันเรามีมาตรฐานในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน แล้วก็ฮาลาล แต่เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ คือการรับผลิตอาหารเสริมเริ่มต้นขั้นต่ำ สามร้อย ขวดครับ สำหรับจุดแข็งของ Innova Health นะครับ ข้อแรก ข้อนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่โรงงานผลิตอาหารเสริมทุกโรงงานควรจะมีนั่นคือเรื่องของมาตรฐาน ซึ่ง Innova Health ของเรานะครับ เรามีมาตรฐานในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน แล้วก็ฮาลาล สำหรับจุดแข็งข้อที่สองนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันสังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้ว หมายความว่าในประชากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงวัยก็คือมีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งผู้สูงวัยกลุ่มนี้ครับ ก็เป็นทั้งผู้ป่วย และก็ผู้ที่ต้องการบำรุงร่างกายตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเอง และนอกจากนี้ครับ รัฐบาลก็ออกแผนยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศไทย เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือว่า Medical Hub ซึ่งทาง Innova Health ของเรานะครับ ก็ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ ซึ่งลูกค้าของเราก็มีทั้งโรงพยาบาลชั้นนำระดับประเทศ ศูนย์สุขภาพ ศูนย์เวลเนสนะครับ รวมถึงคลินิกเฉพาะทาง แล้วก็สถาบันวิจัยทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน รวมถึงคุณหมอเภสัชกร และก็นักวิจัย ทำให้ทาง Innova Health ของเรานะครับ เรามี นักวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาสูตร ซึ่งนี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจอาหารเสริม คือต้องมีสูตรที่เห็นผลลัพธ์จริง และมีความปลอดภัยครับสำหรับแผนในการพัฒนาบริษัท Innova Health นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ เรามีการส่งเสริมนะครับ ให้บุคลากรมีความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้นนะครับ และในส่วนของกำลังการผลิต เราก็มีการนำเครื่องจักรนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความทันสมัยเข้ามานะครับ เพื่อรองรับปริมาณการผลิตของลูกค้าที่มากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับ ลูกค้าของเรานะครับ เติบโต ขึ้นมากนะครับ และลูกค้ารายใหม่ของเราเนี่ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ทำให้เราขยายนะครับ โรงงานบนพื้นที่สี่ไร่ เพื่อรองรับปริมาณการผลิต และก็ความต้องการของลูกค้าในอนาคตครับ ซึ่งในส่วนของตรงนั้นนะครับ เราจะมีมาตรฐานที่เพิ่มสูงขึ้น มีเครื่องจักรนะครับที่รองรับประเภทของอาหารเสริมที่มากขึ้น และนอกจากการผลิตอาหารเสริมแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับ เรายังวางแผนในเรื่องของการผลิตคอสเมติกอีก ซึ่งในอนาคตนะครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจอยากจะสร้างแบรนด์อาหารเสริมและคอสเมติกนะครับ Innova Health ของเราก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ และก็สร้างแบรนด์ให้กับท่านนะครับ โดยยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ นั่นคือรับผลิตอาหารเสริมขั้นต่ำน้อยครับ